สวัสดีค่ะทุกๆคน <coughs> วันนี้เราพามา ร้านดอกไม้นะคะ ร้านขาย เมล็ดพันธุ์ขายอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ขายต้นไม้ มีดอกไม้มากมายหลายพันเลยค่ะ ดูนะคะ เยอะแยะมากเลย นี่นะคะ ดูนะคะ เยอะมากเลย มีสายยาง แล้วก็จะมีอ่า นี่นะคะ อุปกรณ์การ เพาะ ต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นอ่อนนะคะ เพาะต้นอ่อน ดูนะคะ เยอะแยะเลย แบบสำเร็จก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ แบบที่เขาทำไว้ให้ มีกระถางน้อยด้วย นะคะ มีวิธีการปลูก มีหนังสือนะคะ หนังสือสำหรับทำ เอ่อ ดูนะคะ เยอะแยะเลย มีขวดโหลเปล่าด้วยนะคะ เอาไว้สำหรับเอาไปดองค่ะ มาดองผักเก็บไว้กินข้ามปีนะคะ ที่เรามีเยอะแยะ ที่เราปลูกไว้เยอะแยะเลยค่ะ ดูนะคะ แล้วก็จะมี สำหรับ เอ่อ มีฝา ฝาอย่างเดียวก็มีนะคะ ถ้าเรามีขวดแล้ว ส่วนมากฝาจะเป็นสนิมนะคะ ฝาจะนำกลับมาใช้ได้แค่ ครั้งหรือสองครั้งนี่แหละค่ะ แล้วก็จะเป็นสนิมนะคะ แล้วเราก็จะทิ้ง ดูนะคะ ก็จะมีฝาทุกขนาดทุกไซส์นะคะ มีหลายราคานะคะ มีทั้งไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กนะคะ ดูค่ะ ฝานะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อฝาใหญ่ไปดูนะคะ สิบ มีทั้งหมดมีสิบอันนะคะ สี่ออยค่ะ สามจุดเก้าสิบเก้าเซนนะคะ สามออยจุดเก้าสิบเก้าเซน โอเคค่ะ นะคะ เมล็ดพันธุ์ผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูค่ะ ดูลาดิเซียนนะคะ หัวไชเท้าน้อยค่ะ หัวไชเท้าใหญ่ก็มีนะคะ สีม่วงก็มี แบบกลมก็มี สีดำก็มี มีเยอะแยะเลยค่ะ ดูนะคะ มีหลายแบบมากมายให้คุณเลือก พริกก็มีนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นพริกที่ไม่เผ็ดนะคะ ดูนะคะ เม็ดถั่วลันเตาที่นี่ก็มีนะคะ ดูค่ะ อันนี้มีแบบกินฝักอ่อนด้วย แล้วก็มีแบบกินเม็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์การเพาะต้นอ่อนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูนะคะ มีให้เลือก มีมะเขือเทศด้วยนะคะ มีผักสลัด มีต้นหอม เยอะแยะมากมายค่ะ อธิบายไม่หมด โอเคค่ะ แบบเพาะเห็ดเป็นลังก็มีนะคะ ที่นี่ ดูนะคะ จะมีอยู่สองสามชนิดค่ะ ที่เพาะเห็ด มีที่เขาเลี้ยงจิ้งหรีดด้วยค่ะ ดูนะคะ มีจิ้งหรีดตัวใหญ่ตัวน้อยนะคะ แล้วก็มีอะไร มีตะกั่วแตนด้วยค่ะ นะคะ ตะกั่วแตน ตะกั่วแตนสองสีนะคะ อุ้ยมีเยอะแยะมากเลยค่ะ กล่องละอ่าสามออยจุดเจ็ดสิบเก้าเซนนะคะเอ่อมีกี่ตัวเอ่ย มีกล่องนี้ถ้าตัวเล็กจะมีสี่สิบตัวนะคะ ส่วนกล่องนี้ถ้าตัวใหญ่จะมีสิบห้าตัวค่ะ นี่นะคะ ก็จะบอก fünfzehn Stück ดูนะคะ อันนี้สี่สิบตัวค่ะ <laughs> มีขายเหมือนบ้านเราเลยค่ะ โอเคไปกันต่อค่ะ มีหนอนอะไรด้วยค่ะ ดูนะคะ ไม่รู้ว่าหนอนอะไร นี่ค่ะ สามออยจุดเจ็ดสิบเก้าเซน มีสี่สิบตัวค่ะ อันนี้จิ้งหรีด ดูนะคะ ดูจิ้งหรีด อันนี้มียี่สิบตัวค่ะ สองออยจุดยี่สิบเก้าเซนนะคะ ดูค่ะ จิ้งหรีด จิ้งหรีดแมงดาบ้านเราหรือเปล่า <laughs> ดูนะคะ ว่าจะไปแล้วก็มาเจออีก อ่า เห็นอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ อาหารเลี้ยงหรือเปล่า หรือว่าเลี้ยงลูกน้อยก็ไม่รู้ค่ะ ดูค่ะ มีลูกน้อยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อดีกว่า กล้วยไม้สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ สวยมากเลย มีเยอะแยะมากมายหลายสีเลยค่ะ ดูนะคะ เอ่อ ถ่ายแค่วับวับวัมแวมนะคะ โอเคค่ะ มีกล้วยหอมขายด้วยค่ะ มีทั้งกล้วยประดับแล้วก็กล้วยที่กินได้นะคะ ดูค่ะ กล้วยหอม ดูนะคะ นี่คือกล้วยไม้พันธุ์เล็กนะคะ มีทั้งพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่ค่ะ ดูนะคะ พันธุ์ที่ตั้งจิ๋วก็มี ที่นี่ร้านใหญ่นะคะ ร้านใหญ่มากเลย ดูนะคะ มีหลายแบบมากมาย นี่ค่ะดอกคาร่าลิลลี่นะคะ ดูสี มีหลายสีเลยค่ะ สีเหลืองดอกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นสีม่วง ดูนะคะ ของเราที่บ้านเป็นสีออกม่วง ม่วงดำค่ะ ม่วงเข้ม ไม่มีสีอันนี้เลยค่ะ ดูค่ะทุกคนเสาวรส นี่ค่ะ เสาวรสเขาเป็นลูกด้วย ดูนะคะ โอ้มีฮอตเสาวรสเนี่ย ดูค่ะ ดูนะดูนะคะ ต้นแตงที่เพาะแล้ว สองออยจุดห้าสิบเก้าเซนค่ะ แล้วก็จะมีต้นใหญ่กว่านี้หน่อย อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะ สี่ออยจุดห้าสิบเก้าเซนนะคะ ดูค่ะ มะเขือเทศก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย